และเป็นมนุษย์อยู่ใต้กว่าอยากกว่าคนเกิดเป็นคนต้องรู้จัก รักขยัน ต่อให้มีสินทรัพย์นับว่านั้น ก็มีวันจะหมดไปถ้าเราไม่ทำงาน คนที่รวยร้นกว่าเป็นมหาเศรษฐี เพราะก็มีปัญญาเข้ามาบริหาร ไอ้จวนที่คนจนยากลำบากนั้น เพราะพวกนี้ขี้คลานงานไม่ทำ เป็นคนจนดิ้นรนต้องค้นคว้า ก็จะไม่กระทนจนทนำ เกิดเป็นคนจนคิดไขว่คว้าหางานทำ อุตสาห์ปั๊มค้นคว้าสักวันต้องได้ดี เออ <laughs> ไอเรานี่ถือว่าร่ำรวย ร่ำรวยมหา เป็นมหาเศรษฐี ทุกคนเรียกกันว่าเศรษฐีทองทศ วันนี้เราหลงรักผู้หญิงคนหนึ่งเธอชื่อว่าพินทองเป็นลูกสาวของตายอดอยู่ที่หมู่บ้านเนินภูทรี กัน เราจะไปขอ ลูกสาวตายอดแต่ไม่รู้ตายอดจะยกให้เราหรือเปล่า แต่ถ้าไม่ยกให้ วันนี้ ได้รู้ดีกันแน่ เราจะฉุดเธอทันที <laughs> ห่อเก็บข้าวของทองตื้อติดมือไม้ รีบพากายเดินทางจะเหมือนอย่างปรารถนา ลงจากเรือนลอดรัดตัดใจพระลูกข้ามาก้องตายอดยำปลอดพ้น ไง ยำปลอดพ้น สามเดือนกว่าแล้วที่นายหนูนุ้ยกับนายเท่งไปจากเรือน ทำให้สองพ่อลูกคอยแล้วคอยเล่า นับวันก็ได้แต่คว้าคอย สองพ่อลูกจะทำไงต่อไปก็ติดตามหาความเข้าใจในสาระนิยายต่อมาครับพี่น้อง พอสามเดือนกว่าพี่ยาไป พอ ยังไม่กลับ สามเดือนกว่าพี่ยาไปพอนะยังไม่กลับ พี่ไปแล้วไปรับไม่เคยกลับมาหลัง พ่อ ทำไมเดียพ่อ สามเดือนกว่าแล้วพี่นุ้ยพี่เท่งก็ไปยังไม่กลับ ไอ้บ้านปื้อมาดก มึงเจอกูจ้ะ เออมึงเจอผมมึงว่าไอ้นุ้ยไอ้เท่งมันสัญญาได้ไปแล้วมันสัญญาปานนั้น ว่าถ้ามันไม่รู้ว่ามึงเป็นลูกสาวเราก็มันจะไม่ลบ เจ้าของบ้านอยู่หรือเปล่า ใครมาบ้านเราวะ เจ้าของบ้านโยครับ นั้นช่วยดูหมาให้กูหน่อย เข้ามาตาตามาไม่ครบเจ้าของบ้านก็ตามาเจ้าของบ้านไม่ครบก็ถือว่า มันไม่มี อ่าหวัดดียอด อ๋อหวัดดีครับท่านเจ้าที่ต้องทอด วันนี้ไม่จับลมอะไรปัดมาถึงบ้านกระหม่อม พระเจ้าค่ะเจ้าที่ต้องทอด วันนี้ลมคิดถึงวะ ก็คิดถึงแกเฉยๆเออยอดก็จะถามตรงไปตรงมาว่าได้ข่าวว่าแกมีลูกสาวสวย ใช่ป้าไปเลือกนางเจ้าใจวันนั้นหรือ เปล่าก็จะมาดูตัวสักหน่อย ก็แล้วจากนั้นนะยืนเอาพลังกัน แกก็หลีกสิว่าก็จะได้ดูตัว อ๋อแล้วแต่ตามืออย่าตองก้องอีเชี่ย งั้นได้ยอดก็จะดูไว้โอ้โหยอดโอ้ยนี่ลูกสาวมึงเหรอวะโอ้โห ที่แรกข้าเห็นคิดว่านางฟ้าจากเทวสวรรค์ เทวดาท่านส่งลงมาจุติยังเมืองมนุษย์ ให้มนุษย์ได้เชยชมความสวยความงามของเธอเอ้ดอยก้าวปากกูวะ ไอ้เปรตเติร์ดแล้ว ลูกเจ้าเผือนเหมือนหัวดุมจ้องจ้ะ ก็จะพูดบางตรงไปตรงมายอด การหลงรักลูกสาวของแกแล้ว ก็อยากจะมาขอ ลูกสาวของแกไอ้เรื่องนี้คนนะมันต้องตามคนรักปลูกเรือนตามใจผู้อยู่มีกูตามพอใจปลูกเรือนพิษกิจจนได้มีเมียพิษกิจจนตาย ถ้าเด็กไม่ถ้าเด็กตกลงครับ นี่ก็ได้เลยไหมแต่ถ้าเด็กไม่ตกลงน่าว่าจะ no problem อะไร no problem ไม่รู้เว้นเด็กเดี๋ยวแลกกัน นายโยก็เรียกภาษาอังกฤษเป็น แกก็ถามลูกแกดูดิว่า อีเป็น ครับพ่อ มึงกลองแล้ว เออมึงกลองแล้วบ้านน้องผมมาบ้านน้องผมปีนี้ ปอบเนื้อออกแล้ว อะไรเนื้อออกพ่อไอ้ปันเดี๋ยวก็ได้ก็เรียกเนื้อกูเออก็เรียกเนื้อกูแม่มกลัวเนื้อออก แต่ตกลงมึงยอมไหมเจ็ดที่นี้มาก็มึงแล้ว ก็เพราะว่าไงถ้ามึงเอากูพ่อพ่อก็ตาย ทำไมเด้อพ่อเบอร์แกว่ากูเลยไม่รู้เหยียกปลื้อทุกใจได้เลยเหยียกพีโลก ไอ้เปรตนี่ก็เหยียดแม่มอาจ อาจไม่จมแก อะไรวะยอด อ่าเด็กมันไม่ตกลงแสดงว่า no problem อะไร no problem แสดงว่าลูกสาวแกไม่ตกลง แกก็บังคับสิว่าห้าเปล่า เปล่า เด็กนายโยถ้ากลุ่มจุงจนหมดทิศกับเออ เออ โลกโลกเจ้าโลกนายโลกปลายโลกผู้ดีตีนแดงอะไรก็แล้วแต่ ที่ต้องให้ไปเรียนในเมืองนั้น เออเด็กมันไปโยเป็นโกเป็นโกเป็นโกกันเป็นมันโยหลอกวัวเทียนกันโยเป็น เออไม่ว่าโลกเก้าโลกเรา เออ ถ้าว่าเบอร์เดียวตกลงกันแล้วก็มันเรียนจบวันไหนมันค่อยมาแต่งงาน เออ บอกแล้วพ่อแม่ก็เลี้ยงได้แต่ตัวแต่เลี้ยง หัวใจยังเลี้ยงไม่ได้ เออ แสดงว่าแกไม่บังคับลูก ขอไม่ให้ ก็ขอซื้อเอา ไม่จับจันเจตี้จังออกไปเจ้าเดยกับวิเจอลูกเจ้าผม ห้าร้อยพอไหม ยัดแม่มกาป้าน่ะไม่พิธีไม่รุดเทีย ไอ้ไรแกต่อลูกเจ้า ตั้งราคาลูกเจ้าเผื่อนเหมือนลูกหมูเลือดนุ่ม เรากับทันเที่กับไปจะกับไปเจอที่อื่นนะ เออบ้านผมไม่ใช่ผลิตโลกไก่ ผมเอามาทำแบบนั้น แสดงว่าขอไม่ให้ ซื้อก็ไม่ขาย แต่งั้นมึงเตรียมตัวเลยกูฉุดลูกสาวมึงแน่อ้าวลงเล่ลงเล่ เอออีเป็น ครับพ่อมึงก้าวไปในวงที่โลกเอากว้านมาให้กูที่ พ่อเอาไปทำอะไรเลยคะ กูเอามารับโลกเอ้ยแล้วนุ่มมันนี่ชุดมึงเร็ว เออแต่มึงเชื่อแต่ว่ากันอยู่จึงจึงกันปนี้แล้วกูหยัดแม่กูกูเชี่ยงไอ้หยัดเดยอยู่ตัวเดียว อืม พ่ออย่าตลกกันเลยมึงไปตลกเอากวานมาให้กูที่ นี่ก็พอเออ เข้าไปโยนในในบ้านไปแล้วจึงยกไปเม็ด ปิดตัวเรียบ <coughs> นะลงมือชุดเลย มึงเอาขวานมาทำไมยศ เดี๋ยวกูเจี้ยงไอ้หยัดเดยอยู่หยัดแต่แม่มเดี๋ยวเดียว มึงรู้จักกูหน่อยไปแล้ว นี่ในทางไอ้ยศ มึงนี่เหรอ มึงนี่คอมมิวนิสต์เก่าเออกูออกมอบตัวเด็กพ่อโจ้จ้งไปรอยยี่สิบ อืม กาป้ากูออกมอบตัวจริงในตอนนั้นแต่ว่ามึงอย่าลืมว่ากูคว้างระเบิดไว้กองลุย ป่านนี้คนตกไล่ห้าแล้วแตกแน่มั้งแล้วแหละ เออ แสดงว่ามึงต้องการจะต่อสู้กับกูแต่กูไม่พื้นนะกูต่อยอย่างสักชิบบอกอย่าแตกแหม่ม ถ้ากูไม่เจี้ยงไอ้ไก่มันเจ้าน้ำอยู่ตัวเดียวแหละก็ให้มาหยัดแม่กูตั้งเมือง แต่เช่นนั้น มึงเตรียมตัวตายได้เลยกูจะส่งมึงไปรายงานตัวกับยมทูต ลองเล่ลองเล่ลองเล่ ลองเล่ เออ อย่าลืมว่ากว้านเนียน มากี่ชอบแล้ว เออ ไอ้อันนั้นตัวที่เขาเก่งมันนี่ก็กูทุบกับกว้านนี้ มึงเล่ก่อนนี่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 ดำอย่างนั่งติดเลือดอยู่นี่ ไอ้เปรต กูจำจริงๆอายุอาเจ็ดที่ตกปีนี้มึงอายุเท่าไรเลย เจ็ดสิบห้ากูเจ็ดสิบ แล้วมึง แล้วมึงมีปัญหาอะไรกับอายุอายุเป็นเพียงตัวเลขหรือเป็นเพียงตัวเลขไอ้นี่อาจไม่เล่ดู เจ็ดแม่มแต่มานี่ก็ยังอาจเดือนทิพย์ แต่ไอ้เปรตนี่อีชมมึงเด็ดอีชม ชมได้ถูกด้วยปันนี้ ท่านมึงเตรียมตัวตายยอด แล้วก็ไม่ให้เจอไม่ใกล้ต้องตายแน่ มึงต้องตายเหม็นใจยอดแน่นักนะ พูดอยากมากเรื่องเปลืองเวลาจับพระตาเขาต่อสู้ เพื่อแย่งนะ มึงเตรียมตัวยอดมา เด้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  ไอ้ยอดมึงนี่ควันเก่งนะ เออยัดแม่กูบอกว่าแล้วกูควันเร็ว เออ ท่านมึงลองจิ้มลูกกระสุน ลูกตะกัวจิ้มกระบอกปืนกูจะหน่อยไอ้ยอดด้วย ว้ายโอ้ย โอ้ย พ่อ พ่อปินมานี่มามานี่มาปล่อยปล่อยปินปล่อยปินอย่างนี้ปล่อยมามา อีปินเด้อ อีปิน ไอ้ โอ้ย อีปินเด้อ เล่นไปก็ช่วยก็ก็อีปินเด้อ ปล่อยปินเดี๋ยวนี้ ไม่มีการปล่อย ปล่อยปล่อยไม่มีการปล่อย ปล่อยปล่อยมา โอ้ยช่วยด้วย หยุดอย่าได้เพ่นหยุด ช่วยปิดด้วยใครอยู่แถวนี้ช่วยปิดด้วย หยุดหยุด พี่ทองพี่แก้วพี่โถ พี่ทองพี่แก้ว พี่ไข่เร็ว มีคนร้องขอความช่วยเหลืออยู่ในป่านี้ ช่วยด้วยเฮ้ยคุณคุณครับคุณ มาทางนี้ครับมาทางนี้มาทางนี้ คุณมาทางนี้ครับผม มาทางนี้น้องโอ้มาทางนี้ มาทางนี้น้องเออมาทางนี้ ช่วยด้วย พอเจอผู้ใจเขาก็กายร้องให้ช่วย พอเจอผู้ชายเขากอดกายร้องให้ช่วยกินด้วยช่วยเจ้า แต่ถ้าผีบ่าวนะ ช่วยด้วยนะคะ ครับไม่เป็นไรหรอกครับ อย่ากอดลูกเบาก็เลยโอ้ ขอโทษค่ะ อย่าแต่แม่หลังตรงนี้มาโยกกันเนี่ยเว้ยกว่าใจไม่เกม เฮ้ย จี ว้า เหยียดแม่มจนกูปลัดยวกเลย ว่าแต่มึงกูกันเดี๋ยวนะโชคครับ ดู ไอ้เจ้าอ้อย ไอ้เจ้าอ้อยอัน แม่มกูไม่ใจลูกพ้นนี่ กูไม่ใจลูกพ้นกับประเต็นนู้ย อย่ามาเจ้าอ้อยกับกู คุณครับ ว่าแต่คุณชื่ออะไรนะครับชื่อพินทองค่ะ แล้วคุณวิ่งหนีใครมา เศรษฐีสองทศค่ะ เศรษฐีสองทศมันต้องการจะฉุดฉันไปเป็นเมียค่ะ อย่าแตดแม่มอย่า เคยเลยอย่างอีหลักเด็กอยู่ดูนี่เร็ว อ่ะ จะได้แปรจะนิดคนจิตแปรคนไทยจีกลาดีว่าเดี๋ยวนกจะดีว่าลุงหลัง ป้าสุปาชิดจังนะ ร้อยแล้วตัวนี้ไม่ต้องห่วง คุณมานั่งข้างหลังผมสิครับ ผมจะ ช่วยคุณให้ปลอดภัย ขอโทษนะคะลุงนั่งด้วยนะคะ นั่งลงนั่ง นั่งลง เออ น้องเจ้าจะไรก่อน จะชื่อพินทองค่ะ แล้วถึงน้องน้องมี เออบ่เด็กมาได้มั้งวะ ยังค่ะ ถึงน้องอยากเป็นเจ้าบริ เอ๊ะโดยเก้าวันเด็กว่า จะแตดแหม่บุยจ้า อุ้มกูมนิ่งอุ้มลานากูมนาลียังกูมันยังก็เห็นก็จะกังมุทียังมุที ทำอะไร ไม่ ตกเด้ตกเด้กูแล้วยังกูก็ตกเด้กูแล้ว <laughs> เอ้ยรอยแล้วดี น้ำตาจิปลัดเห็นน้องตุกมัด ใต้ต้นกาม ปีตกใจก็ไปห้าม อย่าทำลวนลาม กันได้ไหม น้องทอดเสื้อผ้าแล้วนอนหาคาบนกองทราย ไอ้บ่าวเออพอลุงไว้ ลุงก็ได้ไหม ไอ้ลุงก่อน ปนสุดท้าย เด็กมันอายเพราะความแก่ กอบใจลานเฮอกอบใจแต่แต่ไอ้คนแก่ ได้แปลงซ้อน เปื่อนมันยืนเชียหยัดแม่มหยัดเปลียจนเขาอ่อน กลับถึงบ้านคลานขึ้นนอนได้ยินเสียงหล่น ครวญคราง ดึกเดินแววเสียงสะอื้นลอยละลิ้ว รู้สึกเหมื่อยตัวเวียนหัววิว ก่อยไปต่อคิวก่อนกว่าสาง แกนสักทีแล้วใจมันต่อเจ้ายอมขาดยาย เทิงก็แลทางหน้าตา เห็นป่าปลางลางปีเหมือนอีกาย ตั้งเปลี่ยตั้งปรับปีเลยนอนหลับจนกว่าแจ้งได้ยินเสียงแดกมันเสียวแรง ปีออกแรง ใจหาย ช่างน่าสมเพชจากนั้นเป็นเหตุระยะสุดท้าย โชควัยรุ่นใจร้าย มันก้มขึ้นตายเทตายต้นกา มายัดมา